ชาววันเสาร์เป็นยังไงบ้างอาจารย์โอมเป็นยังไงบ้างเนี่ย
วันเสาร์นะครับ ความหนักแน่น นะเข้มแข็ง
<laughs> โอเคเพราะฉะนั้น
อึดถึก
ใช่เดือนนี้คนที่เกิดวันเสาร์รู้สึกจะต้องเก็บอารมณ์อ่ะ
อืม
อ่ามันเป็นลักษณะอารมณ์ที่คุณต้องเก็บอารมณ์ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างมันมีผลต่อความรู้สึกคนเกิดวันเสาร์แต่บางครั้งมันพูดไม่ได้
ครับ อืม หรือไม่ก็สภาวะความเป็นหัวหน้าผู้นำ
เออที่ต้อง
ค้ำคออยู่
เออบางสิ่งบางอย่างมันจะใจอ่อนไม่ได้บางอย่างไม่อยากทำแต่ต้องทำปะ
อาจจะเจอให้ ล้มไม่ได้ตายไม่เป็นต้องรับผิดชอบเยอะ
เอ
อ่า
อบางสิ่งบางอย่างลูกน้องทำผิดเราก็ต้องเป็นหัวหน้าเราก็ต้องรับแทน
อะไรอย่างนี้ครับ
นะเพราะฉะนั้นเดือนนี้คนเกิดวันเสาร์คุณต้องเข้มแข็งหนักแน่นในเรื่องของสภาวะเรื่องของกำลังกายแล้วก็กำลังใจด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ครับ
ถ้าเป็นเรื่องงานคือ คุณจะต้องได้เคลียร์คุณจะต้องได้แก้ปัญหาแหละ
อืม
นะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินคือเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่คุณต้องเข้มในเรื่องของการเงิน
อืม
คนเกิดวันเสาร์อาจจะไม่อาจจะยังไม่พร้อมที่จะ support อะไรใครๆนะเพราะว่าเดือนนี้คนเกิดวันเสาร์เขาต้องระแวดระวังเพราะว่าเขาอาจจะมีเป้าหมายหรือมีมุมในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่รออยู่เพราะนั้นเป็นเดือนที่คนเกิดวันเสาร์จะต้องซีเรียสแล้วก็ระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่จะบานปลายออกนอกกรอบ
อืม ครับผม
นะคะ
อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็บางครั้งมันเวลาการเงินมันมีปัญหา
อืม
ผลกระทบเรื่องของความรักบางครั้งมันก็จะมีผลเหมือนกันนะอาจารย์โอม
ใช่ครับผม
นะคะมันอาจจะทำให้การที่เราจะพูดคุยต่อรองหรือการเจรจาอะไรต่างๆมันอาจจะทำให้มันไม่ค่อยเป็นใช่เรื่องง่ายแต่ข้อดีคือจะเกิดอะไรเกิดขึ้นคุณเข้มแข็งเสมอคนเกิดวันเสาร์
อืม ครับ ใช่
คุณรับได้เสมอแต่ขอให้คุณมีสติแล้วก็อดทนระมัดระวังคำพูดซอฟๆเข้าไว้
อืม
ขอความเมตตาแล้วทุกอย่างจะราบรื่นเองเนาะ
ใช่ ครับสำหรับวันเสาร์ก็มีอะไรใหญ่ๆนะ
ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่ความยิ่งใหญ่หน้าที่การงานใหญ่โต
อืม ถ้าบางคนที่รับราชการก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้
อะไรประมาณนั้น
ข้าราชการที่เกี่ยวกับงานที่แบบเนาะ
การสอบตำรวจทหารราชการนี่ก็มีดวงเกี่ยวกับเป็นความเป็นใหญ่เป็นโตและผิดชอบเยอะอะไรประมาณนี้
ตำรวจทหารก็ได้ใช่ค่ะ ใช่ อืม